ส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์ 67 นายกเศรษฐาลงพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ โดยนายกเศรษฐาบอกว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อไปดึงศักยภาพสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทำให้ตลาดในท้องถิ่นกว้างขึ้น เพิ่มมูลค่าสินค้าในพื้นที่ พร้อมกับตั้งคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติ และศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลไทย ส่งเสริมผลิตภัณฑ์อาหาร และผลิตภัณฑ์ของไทยให้เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศครับ นอกจากนี้จะมีการหารือกับทางซาอุดิอาระเบียและบรูไนเพื่อพัฒนาศูนย์อาหารฮาลาลร่วมกันด้วย แล้วจากนั้นนายกเศรษฐาลงพื้นที่ไปที่ปัตตานีก่อนนะครับ ก็ได้ไปเยี่ยมชมบ้านขุนพิทักษ์รายา เพื่อไปดูสถานที่ท่องเที่ยวเมืองปัตตานี ไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ 5 กือดาจินอ ตลาดวัฒนธรรมกือดาจินอ ตลาดทรงจือ และสักการะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว